สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดี ยาม เที่ยงครับผมมื้อนี้พาพี่น้องบ้านเฮามาชมบรรยากาศทุ่งนาอันสวยงามของพี่น้องชาวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ ทุ่งนาปังของเขานะครับ ก็ได้ทำการ นะครับ หว่านไปแล้วแล้วก็ตัดใบเรียบร้อยตอนนี้ข้าวกำลังแตกกอนะครับ สวยงามมากนะครับทุกคน ทิวเขาสวยๆมองไปเห็นนะครับ วัดด้วยนะครับ อยู่ในเนินภูเขานะครับ แล้วก็มองไปเห็นนู่นนะครับภูธรตำรวจ ภาคหนึ่งนะครับ โรงเรียนตำรวจภูธรภาคหนึ่งอยู่ข้างบนภูเขานู่นครับสวยๆตรงนี้ก็เป็นถนนพหลโยธินนะครับ ที่รถวิ่งไปวิ่งมาซีเห็นอยู่นะ ฝั่งนี้ก็เป็นทุ่งนานะครับ ทุกคน ก็พาพี่น้องทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับ ทุ่งนาอันเขียวขจีสวยงามของพี่น้องชาว อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับตัวนี้ผมถ่ายทำในพื้นที่นะครับ วัดปากข้าวสารเหนือนะครับ ทุกคนโซนนี้นะครับ ติดกับวัดปากข้าวสารเหนือนะครับ ทุกคน ทุ่งนาอันนี้สวยงามมากนะครับ สวยงาม นะครับ ก็มีชาว บ้านเอารถไถ นะครับ ลงมาเพื่อรอวิทน้ำเข้านานะครับผม ก็นำภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้พี่น้อง ที่ชื่นชอบในเรื่องของเกษตรได้รับชมนะครับ เป็นทุ่งนาอันสวยงามมากนะครับ ข้าวสวย นะครับ เขียวขจีเลยนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ปูเสื่อลงนอนก็น่าจะหลับเลยนะครับ ทุกคน วันนี้ก็ได้นำภาพบรรยากาศความเขียวขจีของข้าวนาปรังพี่น้องชาว อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ สวยงามมากนะครับ ทุกคน สวยจริงๆครับ ขอชื่นชมพี่น้องที่เป็นเกษตรกรสันหลังของชาติเนาะ ทำนากว่าจะได้ข้าวทีละเม็ดนี้ ช่างแสนลำบากเหลือเกินนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรผู้ทำไร่ทำนาเนาะ ให้พืชผัก แล้วก็ข้าวมีราคามาก ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะได้หายเหนื่อยเนาะหายเหนื่อย จะได้ มีกำลังใจในการทำนาต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอ นะครับนำภาพบรรยากาศและส่งกำลังใจถึงพ่อแม่พี่น้องผู้ทำนา ทั้งนาปีนาปังนะครับให้มีกำลังใจในการทำนาต่อต่อไป และขอให้ราคาผลผลิต ในปีนี้ราคาสูงขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ขอจบ คลิปสั้นๆไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ